สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อูก็จะมาสอนนะวิธีการ ทำปก YouTube นะคะ เพื่อให้น่าสนใจเพื่อให้คนคลิกเข้ามาดูคลิปของเรานะคะ ก็ที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะคือ inShot นะคะ เป็นแอปฟรีนะ คลิกเข้าเรามาถึงนะคะ หน้านี้ก็คือจะเขียนมันจะเขียนไว้ว่า Quora นะคะ ก็พิมพ์เข้าไปเลยคลิกเข้าไปเลย แล้วก็มาเลือกอัลบั้มรูป เมื่อกี้อูทำคลิปที่สอนการใส่ก้อนเมฆเอาไว้นะ ก็มาเลือกหาเลย 2 รูป ไลท์ลีฟนะคะทำเอาไว้เมื่อกี้นี้รูปแรกก็คือทำแบบ before and after ก็คือคลิกรูปนี้ก่อนเลยอันดับแรก แล้วก็รูปที่ 2 ก็คือมีก้อนเมฆขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็คลิกขอบ นะคะเพื่อปรับขอบใครจะแล้วแต่เลย จะขอบน้อยขอบหนาขอบบาง พูดเหมือนพิซซ่าเลยเนาะ บางกรอบ โอเคก็แล้วแต่คุณทำไว้ประมาณนี้แหละ แล้วก็เครื่องหมายถูกนะคะ แล้วก็เราจะมาลดขนาดของภาพนะคะ โดยการเข้าไปที่ผ้าใบ เห็นกันปะ โอ้พอใช้ดินสอมันก็บังเนาะคำว่าผ้าใบอ่ะคุณก็เห็นแล้วล่ะ ไอส่งมาเลือกสำหรับนะคะYouTube เราต้องใช้ขนาดนะคะ 16:9 คลิกเข้าไปเลยเห็นปะ เพราะถ้าใหญ่กว่านี้มันจะใส่ไม่ได้แล้วรูปมันจะล้น YouTube มันก็จะตัดให้แบบแหว่งๆขาดๆนะคะ โอเคได้แล้ว เสร็จแล้วนะคะ 16:9 นะห้ามลืม เราก็จะมาใส่ข้อความนะคะ เขียนว่าอะไรดีล่ะ การ สอน แต่งภาพ ไม่เอาดีกว่าสอนใส่ ก้อนเมฆ ในรูปนะคะ โอเค อ๋อ หายไปไหนล่ะ สอนใส่ ก้อนเมฆ ในภาพ แล้วก็คลิกโอเคนะคะ เห็นปะ เราจะไปแก้ไขก็คือมาคลิกที่ตัวอักษรเลย แล้วก็คลิกที่ตัวดินสอนะคะ เหมือนโปรแกรมทั่วไป คลิกที่สีตรงนี้นะ เราสามารถที่จะเลือกได้ และข้างล่างสุดเลยเห็นปะ ถ้าไม่เอาก็อันแรก หรืออันนี้ มันก็จะเป็น แบบให้เราเลือกไป ใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลย ใส่แบบนั้นเลยนะคะ อยากให้มันเห็นชัดๆอะ แต่มันก็จะไปบัง เราก็มาตกแต่งได้เลย โอเค จะทำอีกอันหนึ่งจะเขียนไว้ว่า before นะคะ แล้วก็โอเค อีกอันนึงก็จะเขียนว่า after นะคะ ดูขนาดให้มันเท่าๆกัน อันนี้มันอู้ว่ามันไม่สวย ใส่ใหม่ อันนี้ก็สวยดีเนาะ สีเหลืองไหม ชัดดิ คลิกเครื่องหมายถูกนะคะ แล้วจะเขียนอีกอันหนึ่งว่า Life Leap เขียนยังไงไม่รู้จำไม่ได้แล้ว <laughs> Life Leap นะคะ ก็เลือกเหมือนเดิมนะคะ ลองดูเนาะ โอเค ก็เลือกให้มันมาอยู่ตรงกลางนะคะ ใครจะใส่สติกเกอร์ก็คลิกไปได้เลย มันก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเลย คือบางอันเราก็ต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ย เห็นปะ เยอะมาก อันนี้ไหม น่ารักดี แล้วก็ เนี่ยมันก็จะมีแบบเยอะแยะอย่างเงี้ย สติกเกอร์น่ารักน่ารักเยอะแยะ ถ้าสมมุติว่าคลิกไปแล้วมันต้องซื้อก็คือราคาจะอยู่ข้างล่าง เห็นปะ รับอะไร ต้องซื้ออีกแล้ว อันนี้ก็ต้องซื้อ เราก็คลิกโอเคนะคะ คลิกเครื่องหมายถูก โอเคมาละ เห็นปะ เราก็จะปรับเลื่อนได้ โอเค ตามที่เราต้องการ รูปถ้าเราจะแก้ไขนะคะ ก็จิ้มไปที่รูปได้ แล้วก็แทนที่ ใช้คำว่าแทนที่นะคะ แล้วก็รูปอื่นมาใส่แทนได้ โอเค แป๊บหนึ่ง อู้ยังไม่พอใจกับตรงตัวข้อความ มันยังไม่ถูกใจ อยากให้มันเด่นๆมากกว่านี้ นี่คือเปลี่ยนแค่ตัวอักษรนะคะ สีเหลืองก็สวยดี แล้วก็กดฟิลเตอร์ไม่ต้องละ แล้วก็โอเคบันทึกเลยนะคะ บันทึกเรียบร้อยนะคะ ก็ออก
คลิปหน้าอูจะมาสอนการนำไปใส่ใน YouTube นะคะ รอติดตามชมกันนะคะ